ไปนอนเฝ้าน้องนั่นละ หมาผีบ้า เพิ่นฮักน้องตั้งแต่มื้อแรกที่น้องออกจนมื้อนี้ ก็ยังเฝ้ากันยังตามกันอยู่พี่น้องพุ้นนะ น้องก็ย่างกินหญ้า อ้ายก็ไปนั่งไปนอนเฝ้าใกล้ๆ กัน หวงน้องอีกพร้อมนะ ตัวอื่นเข้าใกล้น้องบ่ได้ หวงกันคัก หวงกันแน่ โอ้ย จักเพิ่นสิฮักหยังกันหลาย ออกมาตอนแรกก็เลียกัน เลียให้กัน เลียไปเลียมาก็ขบหา ขบหมัด ขบหยัง หมากับควายน้อยเนาะพี่น้อง เขาฮักกัน เพิ่นก็ขบหมัดให้น้องก็เป็น ไอ้น้องก็เป็นควาย ไอ้พี่ก็เป็นหมา แต่แม่นมันถืกกันคัก แล้วตัวหมาตัวอื่นเข้าใกล้ก็บ่ได้นะ ไปเข้าใกล้เพิ่นได้สองตัว ไอ้เมยอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้เมยอยู่ มื้อนี้เขาบ่ได้มา เนี่ย เขาเลียให้ ขบเห็บขบหมัดให้กัน จะมีความสุขจะแม่น ตอนกลางคืนก็นอนเฝ้ากันต้องตอดต้องตอนได้จ้ะวะ เออ นั่นความน่ารักของเขาเนาะ